อายุไม่ใช่ปัญหา ปันปันคบแฟนรุ่นใหญ่ราบรื่นพ่อไฟเขียว ปันปันสุทัตตา เผยความน่ารักสดใสแฮปปี้ แม้อายุฝ่ายชายจะมากกว่าถึง สิบสี่ ปี แต่ลงตัวไม่ค่อยมีปัญหาอายุที่ห่างกัน ไม่ใช่ปัญหา คบกันมานานถึง สาม ปียังไม่มีแผนเรื่องข่าวดี เพราะส่วนตัวยังเด็กอยู่ ขณะที่ทางครอบครัวก็ไฟเขียวและปลื้มฝ่ายชาย คาดหวังกับความรักครั้งนี้มากแค่ไหน ก็เอาจริงๆทุกคนไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากจะล้มเหลวเรื่องความรักหรอก หมายถึงว่าถ้าเราคบกับใครสักคน ก็อยากจะให้มันดีไปถึงจุดที่เราคิดว่ามันโอเค มันอาจจะไม่ต้องลงเอยด้วยเรื่องที่ว่าจะต้องแต่งงานหรือไม่ต้องลงเอยว่าเราจะต้องมีลูก แต่ว่าสุดท้ายคนสองคนถ้ามันอยู่ด้วยกันได้มันก็คืออยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านไฟเขียวพ่อก็เหมือนกัน ไม่ว่าอะไรแล้ว อย่างที่เคยพูดไปแรกๆว่าพ่อเขาแบบอายุมากกว่า จะโดนหลอกปะเนี่ย หลอกลูกปะเนี่ย แต่ว่ามันผ่านมานานแล้ว พ่อก็คงแบบเออเออพ่อคงไว้ใจให้ดูแลเราในประมาณนึง ถือว่าผ่านแล้ว ส่วนแผนปีใหม่จะเดินทางไปสวดมนต์ไหว้พระ และเดินสายทำบุญ พร้อมควงคู่หวานใจไปด้วย เพราะด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่สามารถเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศได้